ตังแม่ไปซ่อนไว้ไหน อื้อหือ เอาไปคืนแม่เดี๋ยวนี้เลย มาไม่ให้ คืนแม่เดี๋ยวแม่ว่าพ่อขโมยแหละ แม่แม่มันไม่ยอม อาเฮงเอากลับไป เอาไปคืนแม่ให้หมดเลย อืม เดี๋ยวไปไว้ก่อน หมดหรือยัง ทำไมพ่อมาเดี๋ยวพ่อไปคืนแม่ แบ่งยี่สิบก็มีเหรียญห้า เหรียญห้าไปเอามาจากไหนเหรียญห้าเนี่ย แบงค์ร้อย หมดหรือยัง เฮงเล่นแบงค์กาโม่นะ ไม่ได้พอแล้ว พอแล้วนะนี่มันของแม่เนี่ย คืนแม่ โอ้โห แม่เฮงกับนี่ หลักฐานเพียบเลย